ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในภาคกลาง มีข่าวลือมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าว่า กลางดึกจะมีเงาคนบินผ่านสวนมะพร้าว ใช้กะละมังไม้เป็นปีก ใช้ครกตำข้าวเป็นพาหนะ คนเฒ่าคนแก่เรียกว่า กระหัง หลายคนเคยได้ยินเสียงลมแรงๆ เหมือนอะไรบินผ่าน และเสียงข้าวของตกกระทบกันเบาๆ บนยอดไม้ แต่ไม่ค่อยมีใครเห็นเต็มตา จนคืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสี่คน แอบออกไปนั่งกินเหล้ากันหลังบ้าน ท่ามกลางความมืด มีเพียงแสงไฟฉายสลัวสลัวๆพวกเขาเริ่มท้าทายกันว่า จะรอดูกระหังให้ได้ ประมาณตีหนึ่ง จู่ๆ ลมก็แรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอากาศเงียบสงบ กิ่งมะพร้าวไหวกราว เสียง ฟู ผ่านเหนือศีรษะ ทุกคนเงยขึ้นไปมอง และเห็นเงาคนรูปร่างสูงใหญ่บินโฉบผ่าน ดวงตาแดงก่ำวาวในความมืด หนึ่งในนั้นกล้าเอ่ยถามออกไปเสียงสั่นๆ ใคร ใครอยู่บนต้นมะพร้าวน่ะ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียง ครืด เหมือนมีอะไรขูดกับครกหินดังลอดลงมา ทันใดนั้น สิ่งที่บินอยู่โฉบลงต่ำจนเห็นชัด คือชายผอมสูง สวมกางเกงขาดขาดๆมีปีกเป็นกะละมังไม้สองข้าง มือเลอะคราบเลือด ปากเต็มไปด้วยเศษเนื้อดิบ ส่งกลิ่นคาวคลุ้ม วัยรุ่นทั้งสี่วิ่งหนีสุดชีวิต หันกลับไปมองอีกครั้ง เห็นเงานั้นนั่งยองๆอยู่บนคอหมูที่เพิ่งถูกเลี้ยงไว้หลังบ้านกำลังแทะกินสดๆ อย่างเอร็ดอร่อย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าออกมานั่งเล่นกลางดึกอีกเลย เพราะต่างเชื่อว่า กระหังยังคงวนเวียนออกมาหาอาหารทุกคืน